วันนี้ยังคงติดตามคดีที่กระทรวงยุติธรรมนะคะ มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง หลังจากที่ชาวบ้านตำบลวังไก่เถื่อนอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทไปร้องขายมีการตรวจสอบประวัติของวัดบ้านพราน หลังจากที่ถูกวัดบ้านใหม่ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะคะ ไปฟ้องว่าที่ดังกล่าวนั้นเคยเป็นที่ดั้งเดิมของวัด แล้วก็ได้เป็นเจ้าของที่ดินไปกว่า100 ไร่ค่ะ แต่ว่าเรื่องมาเกิดขึ้นเมื่อนักโบราณคดีไปขุดพบค่ะว่าไม่มีหลักฐานเชื่อมโยง แล้วก็แถมยังพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ด้วยนะคะว่า วัดดังกล่าวนั้นเป็นวัดตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนกลาง ก็มีการเตรียมที่จะขอยื่นเรื่องทบทวน แล้วก็เสนอให้กรมศิลปากรนั้น พัฒนาเป็นแหล่งศึกษาประวัติศาสตร์ ถ้าเกิดได้กลับมาเป็นของชาตินะคะ ติดตามได้จากรายงานวันนี้ค่ะ
สนับสนุน Special Report โดย ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง
หนังสือร้องขอความเป็นธรรมและความช่วยเหลือในกระบวนการยุติธรรมของชาวบ้านหมู่ 11 ตำบลวังไก่เถื่อนอำเภอหันคา จังหวัดชัยนาทกรณีที่ถูกศาลฎีกามีคำสั่งเมื่อปี 2538 ให้วัดบ้านใหม่สิริวัฒนาราม ชนะข้อพิพาทที่ดิน และได้ครอบครองกรรมสิทธิ์แต่ที่ดินทั้งหมดของวัดร้าง ซึ่งอยู่ฝั่งตรงกันข้ามของแม่น้ำท่าจีน ทำให้ตั้งแต่ปี 2554 จนถึงปัจจุบัน จึงมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาตรวจสอบ ว่าวัดร้างเคยเป็นวัดเดียวกับวัดบ้านใหม่ก่อนจะย้ายไปหรือไม่ และต่อมาชาวบ้านได้ยื่นฟ้องกลับ ว่าฝ่ายวัดบ้านใหม่ให้การเท็จกับศาลทั้งๆที่วัดบ้านใหม่กับวัดบ้านพลานหรือวัดร้างเป็นคนละวัดกัน
อยากเป็นร้าง
คือเดิมที่นี่ก็คือเป็นวัดร้างไม่มีสิ่งปลูกสร้างเลย
ก็เป็นวัดร้าง ไม่มีสิ่งปลูกร่างก็มีพระธุดงค์มาก็มาปลูกสร้างศาลาหลังนี้ก็เริ่มสร้างขึ้นมาตลอด
ครับ ตอนนั้นที่นี่ก็ไม่มีพระอยู่เหมือนกัน
ไม่มี
เพื่อเห็นว่าวัดบ้านพลานกับวัดบ้านใหม่ที่ได้ครอบครองกรรมสิทธิ์ที่ดินในภายหลังตามคำสั่งศาลเป็นวัดเดียวกันหรือไม่
ที่สร้างใหม่ที่เห็นนี่คือรอบๆนี่คือสร้างใหม่หมดแล้ว ครับ
เราจึงเริ่มค้นหาต้นกำเนิดของทั้งสองวัดน่าจะมีอะไรเชื่อมโยงถึงบ้าง
อ๋อที่ว่าเขามาขุดเอาอิฐ
เริ่มจากวัดบ้านพลานที่ก่อนหน้านี้มีสถานะเป็นวัดร้างจากพระสงฆ์ หลุมสี่เหลี่ยมหลายขนาดที่เห็นอยู่ในศาลาหลังนี้เกิดขึ้นหลังจากกระทรวงยุติธรรม มีคำสั่งให้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงตามคำร้องของชาวบ้าน นี่เป็นหลุมภายในวัดบ้านพลานครับที่เจ้าหน้าที่กรมศิลปากรเข้ามาทำการขุดเพื่อจะหาหลักฐานว่าแท้จริงแล้ววัดแห่งนี้น่าจะก่อสร้างขึ้นมาในช่วงปีพ.ศ.ใดกันแน่ครับ ซึ่งต่อมากรมสอบสวนคดีพิเศษ โดยสำนักคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยนักโบราณคดีเข้าขุดเจาะหาร่องรอยของประวัติศาสตร์ ที่คาดว่าน่าจะจมอยู่ที่บริเวณนี้ หลังจากการขุดเจาะและติดตารางเปรียบเทียบความหนาแน่นของวัตถุที่พบแล้ว นักโบราณคดีก็พบว่าที่บริเวณนี้น่าจะเป็นสถานที่สำคัญหรือจุดที่ชาวบ้านในสมัยโบราณ ใช้ประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของพวกเขา และหนึ่งในคณะทำงานที่สำคัญของเรื่องนี้ คือนางภักพดีอยู่คงดีหัวหน้ากลุ่มโบราณคดีสำนักศิลปากรที่ 4 จังหวัดลพบุรี ซึ่งก็ยืนยันจากหลักฐานที่ขุดพบในวัดบ้านพรานปัจจุบัน ว่าเป็นไปได้ที่จุดดังกล่าว น่าจะเป็นศาลาสำหรับประกอบกิจของสงฆ์และเมื่อตรวจสอบจากวัตถุที่พบก็เชื่อได้ว่า น่าจะเป็นที่ตั้งของวัดสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง
เราหาจนกระทั่งเราเจอแนว การก่อสร้างของวิหาร
ครับ
นะคะ เราก็เจอแล้วก็หลักฐานแวดล้อมก็เช่นกระเบื้องมุงหลังคา
ครับ ครับ
แล้วก็ชิ้นส่วนพระพุทธรูป ซึ่งของเหล่านี้มันแสดงถึงการเป็นวัด ไม่ใช่การเป็น สุสาน
วัดนี้
บอกช่วงอายุของวัดนี้ได้ว่าอยู่สมัยประมาณอยุธยาตอนกลางไปแล้ว
ครับ แม้จะมีข้อมูลที่เชื่อได้ว่าวัดนี้น่าจะมีอายุเกินกว่า 200 ปี แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานอื่นมากนัก เพราะหลังจากเสียกรุงครั้งที่ 2 เมื่อปี 2310 คาดว่าวัดน่าจะถูกเผา ขณะที่ชาวบ้านอพยพหนีไป แต่สิ่งที่ทำให้เชื่อได้ว่าบริเวณนี้เคยมีวัดอยู่จริง คือห่างไปไม่ไกลนักก็เป็นวัดปากน้ำในจังหวัดสุพรรณบุรี ที่มีหลักฐานว่าชาวบ้านได้ช่วยกันอัญเชิญพระพุทธรูปหินศิลาแลงมาจากวัดร้าง ซึ่งก็หมายถึงวัดบ้านพรานในปัจจุบัน มาประดิษฐานที่วัดนี้ตั้งแต่ปี 2477 เป็นต้นมา ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้เป็นหลวงพ่อดำครับ เคยเป็นพระประธานประดิษฐานอยู่ที่วัดบ้านพรานในสมัยที่วัดบ้านพรานเป็นวัดร้างชาวบ้านและผู้ศรัทธาได้เดินทางไปอัญเชิญมาประดิษฐานอยู่ที่วัดปากน้ำแห่งนี้จนถึงปัจจุบันครับ แม้นักโบราณคดีจะเชื่อว่าวัดร้างแห่งนี้จะมีประวัติความเป็นมายาวนานกว่าวัดบ้านใหม่ที่มาอ้างในภายหลัง ว่าเคยเป็นที่ตั้งของวัดเดียวกันมาก่อนจะย้ายไปตั้งวัดใหม่ฝั่งตรงกันข้าม แต่นักโบราณคดีก็ยังไม่พบหลักฐานใด ๆ มายืนยันได้ว่าทั้งสองวัดเคยเป็นวัดเดียวกัน มีเพียงหลักฐานเดียวที่น่าเชื่อถือ คือที่ดินข้างวัดร้างเคยเป็นป่าช้าของวัดบ้านใหม่มาก่อน ที่ชาวบ้านยกที่ดินให้ประกอบพิธีกรรมหลังความตายของพวกเขามาหลายสิบปีเท่านั้น พรุ่งนี้มาดูว่าที่ดินป่าช้ากับวัดบ้านใหม่มีความเชื่อมโยงกันอย่างไร